เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
17:13 น.นายกรัฐมนตรีแนะประชาชนยิ้มให้กันด้วยความจริงใจเชื่อปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายหวังเอกชนร่วมมือรัฐบาลทำโครงการคู่ขนานฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังพิษโควิด -19 17:20 น.สมศักดิ์ตั้งข้อสังเกต 12 ปีเพิ่งแจ้งข้อกล่าวหาอนงค์วรรณทุจริตฝ่ายแม้วคาใจกระบวนการตรวจสอบหลังชื่อผู้ร้องแจ้งชัดไม่ได้ยื่นสอบ 17:38 น.จุรินทร์พอใจ 16 ผลงานกระทรวงพาณิชย์รอบ 1 ปีชูประกันรายได้เด่นโอนเงินแล้ว 7.1 หมื่นล้านบาทเร่งสานต่อโครงการถัดไป 17:44 น.ปลัดกระทรวงพาณิชย์ระบุทูตพาณิชย์อังกฤษชี้แจงคู่ค้าลดความกังวลการผลิตมะพร้าวไทยแล้วล่าสุด 17:57 น.เทพไทยจี้รัฐบาลสั่งสภาพัฒน์อนุมัติโครงการเพิ่มค่าตอบแทนให้อสม.ตามสัญญาไว้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup